สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณ คนคนนี้คุณเจอจากสื่อโซเชียลหรือเปล่า คุณเจอจากสื่อออนไลน์ จากแอปหาคู่หรือว่า ทาง แอปต่างๆ IG Facebook อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือ พลังงานส่วนใหญ่อะ เจอมาจากสื่อออนไลน์ เจอมาจากทางออนไลน์นะคะ รู้จักกันผ่าน สื่อโซเชียล รู้จักกัน ผ่านแอปต่างๆ แล้วก็มีการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน คุยออนไลน์อะ โทรคุย แชท message อะไรพวกนี้ มากกว่าที่จะเจอกันแบบ ตัวเป็นๆ แล้วก็มีเรื่องของระยะทาง มีเรื่องของความห่างไกลเข้ามาด้วย บางคนอยู่ไกลกันแบบคนละประเทศเลยก็มี อันนี้เป็นพลังงานหลักเลยนะ แต่บางคนก็เหมือนกับ ถ้าไม่ใช่เป็นในสื่อออนไลน์อะ ก็เหมือนกับคุณกับเขาไปเจอกัน ในวงสังคม ที่เป็นวงสังคมวงกว้าง เช่น ไปงานเลี้ยงงานฉลองอะไรต่างๆ แล้วเจอกันเป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆอะ ไม่ใช่สังคมแบบแคบๆอะ ไม่ใช่เรื่องของแค่ คน 2-3 คน 4-5 คนอะไรแบบเนี้ย แต่แบบ ในตอนที่คุณเจอกันหรือรู้จักกันอะ มันเป็นเรื่องของคน หมู่กว้างหมู่ใหญ่ และค่อนข้างจะมีความซับซ้อน นั่นหมายความว่าการพบเจอกันหรือการคบหากันของคุณสองคนอะมันดูแบบ อาจจะไม่ปกติไม่ธรรมดา คำว่าไม่ปกติไม่ธรรมดาก็คือ อย่าง ถ้าแบบคนปกติ ถ้าเป็นการคบกันแบบปกติธรรมดาก็อย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสได้เจอกัน เช่นเรียนที่เดียวกัน ทำงานที่เดียวกัน อยู่ในสังคมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสได้พบได้เจอกันเป็นประจำอย่างนี้ แล้วก็ได้ทำความรู้จัก แล้วก็ชอบพอกัน คบหากันพูดคุยกันก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นแบบเรื่องปกติธรรมดา แต่ของคุณเนี่ยที่บอกว่ามันไม่ปกติ หรือว่ามันมีความแบบซับซ้อนหน่อยก็คืออย่างเช่น อย่างที่บอกอะเช่น คุณกับเขาอาจจะเจอกันในงานงานนึง แต่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกัน แต่ก็แอบมองกัน แล้วก็แอบไปสานสัมพันธ์กันนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะ ไป ตามเฟซคุณ ไป follow คุณ แล้วก็ทักคุณมา DM หาคุณ แล้วก็คอยมาทำความรู้จักกันแทนที่จะแบบว่าคุยกันในงาน แต่ว่ามันก็ห่างไกลเกินไปคุยกันไม่ได้ หรือบางคนก็อย่างที่บอกอะไปเจอกันจากสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ เป็นเพื่อนของเพื่อนกันในเฟซอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ add กันไป add กันมา ก็เลยลองคุยกันอย่างนี้เป็นต้นนะ คือมันมีความซับซ้อนกว่าปกติธรรมดา คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายหรือเป็นคนที่มีตำหนินะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างมาแล้ว หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติได้อย่างที่บอกนะ เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีความเป็นผู้นำสูง อาจจะดูนิ่งๆดูเย็นชาหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ลึกๆก็มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน เพียงแต่ว่าการแสดงออกค่อนข้างจะนิ่งๆเย็นชา อาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วย แต่ว่าพูดแต่ละทีเนี่ยก็คือ บางครั้งก็ เชื่อเฉือนเหมือนกัน คำพูดคำจาค่อนข้างจะตรงไปตรงมา บางคนอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ หรือรับราชการอะไรอย่างเงี้ย มียศมีตำแหน่ง มีลูกน้องได้ เป็นหมอยังได้เลย ตำรวจทหารได้นะคะ หมอพยาบาล นักธุรกิจ ชาวต่างชาติ ตอนนี้ เขากำลังดูคุณอยู่ คือความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกสนใจ มีความรู้สึกสนอกสนใจคุณนะคะ อยากรู้ อยากรู้จัก อยากรู้เกี่ยวกับตัวคุณน่ะ แล้วก็มีความสงสัยอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็เหมือนกับยังอยู่ในช่วงดูดูยังกักกักอยู่ ยังมีกำแพงอยู่ ยังไม่ได้แบบ เต็มร้อย สำหรับเขาเขามองว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในสายตาเขานะคะ โดดเด่นมีเสน่ห์ ก็เลยทำให้เขารู้สึกสนอกสนใจในตัวคุณ เป็นคนที่ จิตใจดี ดูแล้ว น่าสนใจอ่ะ ดูแล้วอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้ ดูเป็นคนจิตใจดี มีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญกล้าสู้ เป็นคนที่ไม่ได้ เรียกว่าไงอ่ะ เหมือนจะยาก เอ้ย ไม่ใช่สิ เหมือนจะไม่ยาก เหมือนจะไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ประมาณนั้นน่ะ คำว่าเหมือนจะไม่ยากหมายถึงว่าด้วยความที่คุณ ดูใจดี ดูเป็นคนเหมือน friendly เหมือนจะเข้าถึงง่าย แต่ ในขณะเดียวกันก็เข้าถึงยากอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ว่าจะเอาชนะใจคุณง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย ในความคิดของเขานะ ในมุมที่เขามองอะ คุณเองก็ดูมีกำแพงอยู่เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้แบบต่างคนก็ยังไม่ได้เปิดใจกันเต็มที่ ยังไม่ได้เปิดใจกันเต็มร้อย เขาอะมองหาคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ เพราะเขาคาดหวัง เขาอยากที่จะมีความรักที่สมบูรณ์แบบ อยากมีความรักที่ดี อยากมีครอบครัว ช่วงนี้ตอนนี้ก็คือเขาก็กำลังมองหาคนที่จะเป็นคนคนนั้นของเขาอะค่ะ จะเป็นสามี เป็นภรรยา เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกในอนาคตของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย กำลังอยู่ในช่วงนั้นอยู่ กำลังมองหาอยู่ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็ดูมี potential คือก็มองว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่า หลายๆอย่างในตัวคุณเนี่ยก็ถือว่าใช่ ก็ถือว่าตรงสเปค แต่ว่ามันก็ต้องคุยกันต่อไป มันก็ต้องทำความรู้จัก ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปอีก แต่สำหรับเขาอะที่เขามองคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ น่าค้นหามากๆ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ แล้วเขาก็ ชอบคุณมากนะ เขาสนใจคุณมากๆนะ แล้วก็ถือว่า คุณเนี่ย เป็น เหมือนเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตของเขาอะ ที่เขาได้พบได้เจอคุณได้ทำความรู้จักคุณ เขาก็มองว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เนี่ยตอนนี้คุณกับเขาเหมือนยังเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นคนคุยกันอยู่อะค่ะมันยังไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบคนรักอะ มันยังไม่ได้เป็นแฟนอะ แต่ว่าเห็นไหมมันมีโอกาสพัฒนาแน่ๆเลยและเขาเองอะคือตัวเขาฝั่งเขานะเขาคิดที่จะเดินหน้าคิดที่จะพัฒนาคิดที่จะไปต่อกับคุณน่ะคือไม่ได้จะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้จะหยุดอยู่แค่เป็นเพื่อนไม่ได้จะหยุดอยู่แค่เป็นแค่คนคุยแน่นอนนะคะก็คือถ้าคุยถึงในระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันก็คงจะมีการพัฒนาต่อไป ถามว่านานไหมเราก็มองว่าไม่นานมาก ไม่ช้าไม่เร็วนะคะ ถือว่าปกติกลางๆมากๆเลยบางคนอาจจะเป็นหลักปีขึ้นไปแต่บางคนก็ประมาณแบบ3เดือน3เดือนก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบคุยกันมาประมาณ3ปีก็ได้แต่ว่ายังไงมันก็จะต้องได้ขยับแน่นอน กรณี3ปีเนี่ย คุณมาดูคลิปนี้เนี่ย มันอาจจะเกือบ3ปีแล้วก็ได้ที่คุณกับเขาอะ คบคุยกันมานะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันครบ3ปีคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเขาอาจจะขอคบคุณเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อาจจะมีอะไรที่ จริงจังมากขึ้น เขาอะรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคู่หูเป็น partner เป็นคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกดีรู้สึกสบายใจมีอะไรคุยกับคุณได้มีอะไรปรึกษาหารือกับคุณได้เป็นคนที่เขาไว้ใจได้คนหนึ่งนะคะ เชื่อถือได้ไว้ใจได้เขารู้สึกอย่างนั้นกับคุณ ตอนนี้ในเรื่องของความรู้สึกอ่ะเขาก็โอเคแล้วแหละเขาก็โอเคกับคุณมากๆแล้วแหละทีนี้ก็เหลือในเรื่องของ เหตุและผล เช่นปัจจัยอื่นๆนะคะก็ต้องมองหลายๆมุมคุณเข้ากับเพื่อนเขาได้ไหมเขาเข้ากับเพื่อนคุณได้ไหมคุณอยู่ในสังคมเขาได้ไหมเขาอยู่ในสังคมคุณได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ครอบครัวของคุณชอบเขาไหมครอบครัวของเขาชอบคุณไหมคุณกับเขาเข้ากันได้หรือเปล่ายิ่งถ้ามันมีเรื่องของ ความแตกต่างต่างชาติต่างศาสนา คุณกับเขาจะปรับตัวเข้าหากันยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าอยู่ห่างไกลกันมันจะเป็นยังไงต่อคุณจะย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขาจะย้ายมาอยู่กับคุณ มันเป็นปัจจัยอื่นๆแล้วอะนะคะที่เขากำลังคิดกำลังมองอยู่ณตอนนี้ซึ่งก็คงต้องใช้เวลา ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ค่อยๆดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแนวโน้มทิศทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในเรื่องของความรู้สึกอะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆแล้วแหละไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึก อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆนะ ก็คือเขาอะ รู้สึกว่าเวลาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจมากๆเลย แล้วเขาไม่เคยเป็นแบบนี้กับคนอื่น เขาไม่เคยเป็นแบบนี้กับคนอื่นเลยนะคะ คือเขาไม่ได้ยอมให้คนอื่นแบบนี้ มันอาจจะเป็นการแพ้ทางก็ได้ เขาแพ้ทางคุณในบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ในบางเรื่องอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขายอมให้คุณได้คนเดียว หรือว่า บางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบ ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวไม่ได้ให้ใครเข้ามาง่ายๆ แต่เขาให้คุณเข้ามา เขาสามารถเล่า เรื่องราวของเขา หรือว่าเปิดเผยเรื่องราวของเขาที่เขาไม่ได้บอกกับคนอื่นให้คุณรับรู้อะไรอย่างเงี้ย จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่าเขารู้สึกสบายใจกับคุณ รู้สึกเชื่อใจคุณ เขาสามารถพูด สามารถบอก สามารถเล่าทุกอย่างให้กับคุณฟังได้ในขณะที่เรื่องบางเรื่องอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้บอกกับคนอื่นด้วยซ้ำ อาจจะมีแค่คุณคนเดียวที่รู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือความพิเศษที่เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณพิเศษกับเขายังไง เป็นความจริงในใจที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะ อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ